สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ เรามากันที่ วัดสะพานสูงนะหลวงปู่เอี่ยม นะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงก็อัปเดตงานกันหน่อย งาน วัด ปิดทองประจำปี 2569 นะ27 ธันวาถึง 5 มกรา แต่ก็มีมหรสพนะครับทุกท่านทุกคนนะครับชมฟรีตลอดงานนะ ก็มีวันแรกเลยวันที่ 27 ก็ตะกแตนชลดามานะครับ ต้นข้าวมาวันที่ 28 นะ FC น้องต้นข้าวแต่ก็สามารถมาชมกันได้นะ นี่ ครับก็มีหลายๆวงเลยเปาวลีนะครับผม แล้วก็แบมไพลินพี่เค เทพบุตรสุทธิรักษ์พรเทพพรทวี นี่ที่วัดสะพานสูงนะ วัน 10 วัน 10 คืนด้วยกันนะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้พามาอัปเดตวัตถุมงคลกันนะครับรุ่นที่กำลังเปิดจองอยู่ณตอนนี้นะครับแล้วก็รุ่นที่มีอยู่ที่วัด ล่าสุดนะเห็นว่าพระปิดตาแต่ รุ่น 125 ปีจะหมดหรือยังไงเอ๊ยยังไงแปลกใจเหมือนกันนะครับก็เลยพา FC มาอัปเดตกันเนาะนะครับสำหรับพระปิดตานะ นี่ไป ที่จอดรถ ก็กว้างขวางนะฮะสามารถจอดรถได้หลายคันเลยนะ นี่ วัดสะพานสูงหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่ มาเช็คอินกันที่ปากเกร็ดนะครับทุกท่าน นะเดินเข้ามานี่ก็ สามารถ มาถวายสังฆทานแล้วก็ ทำบุญกันได้เนาะนี่เช็คอินวัดสะพานสูงนะครับดอกไม้ธูปเทียนทองนะก็สามารถมา บูชาตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกท่านนะนี่เข้ามาด้านใน คนเยอะมากนี่จุดนี้เป็นจุดถวายสังฆทานเนาะ กรวดน้ำนะถวายสังฆทาน กันได้ตรงบริเวณจุดนี้เลยนะครับ นี่เขาก็จัดเตรียมสถานที่ไว้ให้ FC เพื่อทำบุญกันนะ สำหรับจุดบูชาวัตถุมงคลเนาะอยู่ทางด้านในนู้น นี่ศาลาบูชา วัตถุมงคล นี่อยู่ทางด้านนี้เลย เดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปชมกันนะ ว่ามีรุ่นไหนบ้างนะให้เราได้เช่าบูชากันนะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันเลยนะครับ นี่เลยสถานที่บูชาวัตถุมงคล มีทั้งรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นที่กำลังเปิดจองแล้วก็รุ่นเก่าเนาะไปข้างในเข้าไปข้างในกันครับ ตะกรุด 300ล่าสุดครับใน400เป็นทองแดงนะ แล้วก็มีที่เปิดจองอยู่ ตอนนี้ นะครับก็จะมีรูปหล่อลอย
โชคดีครับ
แล้วก็เป็นลูกอม อันนี้เป็นพระผง หลวงปู่เอี่ยม ครับ แล้วก็ลอยองค์
เหรียญโชคดีนะครับ
แล้วก็ปิดตา
ที่กำลังนั่นอยู่นะครับเชิญด้านนี้เลยนะครับเหรียญละ 200 บาทนะครับ
ขนาด เล็กแล้วขนาดใหญ่
ทำบุญสร้างโรงเรียนนะครับ
แล้วก็เป็นลงยาธงชาตินะ ลงยาธงชาติ
เหรียญนี้มีใน YouTube เหรียญละ500 บาท
แล้วก็กระไหล
ที่เขาจำหน่ายกันนะครับ
ทองเหลืองทองแดงอัปปาก้า
อ่า20 เหรียญนะ
แล้วก็นี่เป็นเสมานะ เสมา
เชิญครับลุงครับเหรียญโชคดีเชิญด้านนู้นเลยครับมาแล้วครับเหรียญโชคดี
เสมาอัปปาก้า แล้วก็อันนี้ทองคำ
ไปถูกนะทองทองนะตัวเล็ก
นี่เป็นล็อกเก็ต
เหรียญโชคดี200 บาทเชิญด้านนู้นเลยนะครับ
แล้วก็ขนาดบูชานะ 3,600 แล้วก็มีขนาดเล็ก
เออแต่ได้แบบไหนลูกบอกเลยลูกเลย ได้ครับ
ก็มีใบรายการนะ อันนี้ก็เป็นรายนามเกจิอาจารย์นะครับที่ร่วมปลุกเสกที่จะปลุกเสกวันที่ 25 พฤศจิกายน 68 นะรุ่น 130 ปี
ครับเดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วก็
งานใคร
ช่วงที่2นะชุดที่2เนี่ย ชุดที่2 ก็มีทั้งหมด 25 รูปด้วยกันนะครับที่จะปลุกเสก นี่สำหรับรุ่นใหม่นะ นี่เป็นผ้ายัน 200ก็เหรียญโชคดี200แผ่นยันโสรถมงคลนะ400แล้วก็แผ่นเล็กๆนี่50นี่ตะกรุดนะครับ500
เรื่องที่อย่างนี้ครับผม เออถ้าเป็นเนื้อเงิน1,000 บาทครับทองแดง200 บาท
แล้วก็130 ปี
ครับ ขอดูทองแดงได้ครับ
1,000 บาท
ได้
เนื้อเงิน แล้วก็ตะกรุดเนี่ย300 บาท แล้วก็ใบมะขาม
ด้านหลัง
ปุกโพนะ100 บาท แล้วก็อันนี้ 200นะพร้อมเลี่ยม
ครับ
เหรียญรูปไข่ บูรณะเสาหงส์200รูปหล่อหลวงปู่เอี่ยม100 ปีสะพานสูง 2,000 นี่เป็นเลทนะ600 บาท เป็นเลท แล้วก็ ตะกรุดไม้ตะเคียน ปี67รุ่นซื้อที่ดินนะ
นี่นะครับ
แล้วก็รุ่นเจริญ รุ่นเจดีย์เสาหงส์ 1,000 บาทในนวะ
สแกนได้ครับ
แล้วก็อันนี้อัปปาก้า
เป็น 700 700 บาท
1,000 สร้าง 1,500 บาท นี่เนื้อเงิน เนื้อทองแดงครับ นี่ลายนามเกจินะ แล้วก็มีขนาดบูชานะ พระปิตา500 บาทปี64แล้วก็ เป็นช่อนะ 3,999
700ครับ
แล้วก็ขนาดบูชา700มีล็อกเก็ต300รุ่น120 ปีเนื้อนวาโลหะ 1,000 รูปหล่อหลวงปู่เอี่ยม125 ปีปี64 2,000รูปหล่อ100 องค์ปี64 500รุ่น125ปิดตา125 ปีหมดแล้วเลย
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว เสมา หลวงปู่เอี่ยม125 ปีเนี่ยนวะ แล้วก็เสมา125รูปหล่อหลวงปู่เอี่ยม3 นิ้ว125 ปี 1,500ถ้าหนังสือ 3,500 นะ แล้วก็มีรุ่นซื้อที่ดิน ปี67พระปิดตา
ที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับ ผมทำมาเข้าแล้วครับ
ปี67นะพิธีเสาห้า200 บาท พระปิดตาเสาห้า อันนี้ป้ายสลับกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับอ๋อไปสลับกับพี่ครับ
องค์เล็ก100นะองค์ใหญ่200เสาห้า แล้วก็เป็น ข้าวหลามตัดนะ200ล็อกเก็ต 1,000ทองแดงผิวไฟ
จำได้นะครับ
200ข้าวหลามตัด หน้าทองคำ 4,500ถ้าเงินบริสุทธิ์ 1,500 นะ125 ปีทองฝาบาท200 พระปิดตา125 ปี ปี64 300แล้วก็ตะกรุดโสรสมงคล 1,100 ผ้ายันเล็กแขวนหน้ารถนะ125 ปี ปี64 200นี่100สติกเกอร์ ผ้ายัน125 ปีนะปี64 400 บาท นี่ ด้านในนี้เป็นรูปเหมือนหลวงปู่เอี่ยม นะครับวัดสะพานสูงนะสามารถมา ปิดทองกันได้นะตรงจุดนี้ นี่ นะสำหรับวัตถุมงคล รุ่นใหม่นะครับก็ ยังสามารถมาจองกันได้นะครับผมนะหรือว่าจะมาวัน ที่ปลุกเสกเสร็จแล้วก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเหลือรายการไหนบ้างเนาะ นี่เป็นรูปเหมือนหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
ทำร่วงเลย
ด้านในนี้เป็นพระประธานนะ บริเวณภายในโบสถ์นะก็ ใครที่ยังไม่เคยมาชมนะก็ สามารถเข้ามาได้เนาะในนี้ เดี๋ยวเราพาเดินไปข้างหลังนะ ข้างหลังก็จะมี หลวงปู่เอี่ยมเป็นรูปเหมือนอยู่ ก็เป็นบรรยากาศวัดล่าสุดเลยที่เราพาทุกท่านมาอัปเดตกัน นะครับผมบรรยากาศที่วัด มีประชาชนมากราบไหว้หลวงปู่เอี่ยมเยอะเลยนะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขยปะตานะอิมานิมะยัง ภันเต ติจีวรานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุ
ด้านหลังนี้ก็จะมี
โอโณชยามะ
ชมรมพระเครื่องวัดสะพานสูงนะอยู่ทางด้านนี้นะใครชอบเสี่ยงโชคก็ ทางด้านนี้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนะ ว่า มี อะไรให้เราได้ชมบ้างนี่ตรงนี้พิพิธภัณฑ์หลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่ สามารถมาชมได้วัตถุมงคลรุ่นเก่าที่แท้ทันหลวงปู่เอี่ยมนะครับขึ้นไปชม ที่บริเวณพิพิธภัณฑ์หลวงปู่เอี่ยมได้เลยนะตรงจุดด้านในนี้นะครับ นี่เลย ไปดูข้างหลังกัน ด้านหลังก็จะมี หลวงปู่เอี่ยมตอนที่ท่านธุดงค์เนาะ นี่ทางด้านนี้ เดี๋ยวพาขึ้นไป ชมนี่ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศที่หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงที่เราได้อัปเดต ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ต้องขอขอบคุณ FC มากๆเลยนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อิมานิมะยัง ภันเต ติจีวรานิ